ชาวอัสสัมอินเดีย ปลูกป่าคนเดียว สามพันสี่ร้อย ไร่ ทุกครั้งที่คนเราเริ่มต้นลงมือทำอะไรสักอย่าง ความอยุติธรรมมักจะเป็นประจักษ์พยาน คนเราไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าโอกาสของงานลงไป ด้วยการไปกล่าวโทษให้ร้ายใครๆ
เคยสงสัย
เรื่องราวเหล่านี้
ว่า
Jadav Payeng ได้ตัดสินใจว่า บ้านของเขาในรัฐอัสสัมเขตภาคอีสาน
ใน ที่
ต้องการต้นไม้จำนวนมากเพื่อชีวิตสัตว์ป่า
สิ่งใดขาวหรือดำนับวันยิ่งดูซับซ้อน เหตุผลซับซ้อนขึ้นทุกที
เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อน้ำท่วมครั้งใหญ่ได้ทำลายโพรงดินทรายที่อยู่ของงูสัตว์เลื้อยคลานเป็นจำนวนมาก บริเวณหาดทรายใกล้บ้านพักของเขาตอนวัย สิบหก ปี หลังจากน้ำท่วมลดลงแล้ว Jadav Payeng พบว่าพื้นที่บนตลิ่งเต็มไปด้วยสัตว์เลื้อยคลานที่นอนตายเกลื่อนกลาดไปหมด เรื่องนี้ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาไปเลย
ให้เชื่อมั่นไว้เธอ
งูตายเพราะอากาศร้อน ไม่มีต้นไม้ให้ร่มเงา ผมนั่งลงแล้วร้องไห้ให้กับการตายของพวกมัน มันเป็นฆาตกรรมหมู่ ผมได้ไปที่กรมป่าไม้ แล้วถามพวกเขาว่าจะปลูกต้นไม้ที่นั่นได้หรือไม่ พวกเขาตอบว่าไม่มีอะไรที่จะปลูกขึ้นได้เลยในบริเวณนั้น แต่พวกเขาบอกว่าลองปลูกต้นไผ่ดูก็แล้วกัน เรื่องนี้มันเจ็บปวดมาก แต่ผมก็เริ่มลงมือทำ ไม่มีชาวบ้านคนไหนมาช่วยผมเลย และไม่มีชาวบ้านคนใดที่สนใจเรื่องนี้ด้วย หลังจากเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา Jadav Payeng เริ่มฝังเมล็ดพืชตามสันทรายที่แห้งแล้ง โดยรดน้ำตอนเช้าและตอนเย็นในช่วงกล้าอย่างอ่อน รวมทั้งพรวนดินเมื่อต้นไม้เริ่มเติบโตขึ้นมา ต้นไม้เหล่านี้ต่อมาได้กลายเป็นที่หลบภัยสำหรับสัตว์ป่า มันต้องใช้เวลามากกว่า สามสิบ ปีกับการทำงานหนักของเขา ก่อนที่จะเป็นที่สนใจกันทั่วไปในระดับนานาชาติ แต่มันใช้เวลาไม่นานเลยที่รัฐแห่งนี้ได้รับประโยชน์มากมายจากป่าไม้ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ Jadav Payeng ได้ปลูกป่าด้วยตนเองมากกว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เอเคอร์ หรือ สามพันสี่ร้อย ไร่
เปลี่ยนโลกเราเสียที เปลี่ยนมันด้วยมือเธอ
ด้วยความกระตือรือร้นที่สนใจในเรื่องสมดุลของระบบนิเวศ Jadav Payeng ได้จับมดแดงมาแล้วปล่อยให้มดแดงจำนวนมากแพร่กระจายไปในระบบนิเวศ เพื่อสร้างธรรมชาติที่กลมกลืนสมดุลซึ่งกันและกัน อาทิเช่น ผสมเกสรต้นไม้ ป้องกันพืชจากแมลงและสัตว์มากัดกิน รวมทั้งเป็นอาหารนก ไม่นานนัก สันทรายน้อยชายฝั่งคลอง เริ่มมีสภาวะแวดล้อมเหมาะสม เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิด และป่าที่ปลูกขึ้นมาตอนนี้ ชื่อว่าป่าโมไล เป็นสวรรค์ของนกหลายชนิด กวาง แรด เสือ ช้าง และสัตว์ป่าที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จำนวนหลายชนิด หลังจากป่าไม้แห่งนี้ได้รับการสนใจจากต่างชาติแล้ว ทำให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ของรัฐที่เคยละเลยไม่สนใจ ต้องรีบเร่งมาสนใจป่าไม้แห่งใหม่นี้ในปี สองพันแปด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาจึงเริ่มยอมรับว่า ป่าไม้แห่งนี้คือหยดเหงื่อ น้ำตา และแรงงานของ Jadav Payeng คนเดียวโดยลำพัง
จงรักษาความดีไว้ ย่อมชนะทุกความชั่วร้าย
แม้ว่าการทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของ Jadav Payeng จะไม่ได้รับผลตอบแทนกลับมาในรูปตัวเงินแต่อย่างใด แต่ชาวบ้านและตัวเขาเองได้รับผลตอบแทนกลับมามากกว่าในการใช้ป่าชุมชน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและชีวิตสัตว์ป่า รวมทั้ง Jadav Payeng ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกจำนวนมากมายว่า เมื่อใดก็ตามที่พวกเขามีโอกาสลงมือทำงานแล้ว พวกเขาต้องคิดเสมอว่า พลังการสร้างสรรค์จะก่อให้เกิดผลลัพธ์สะเทือนกับโลกใบนี้
เปลี่ยนโลกเราเสียที
ได้
เปลี่ยนมันด้วยมือเธอ ด้วยพลังที่เธอมี พลังแห่งความดี ของเธอ